สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animal Presents โอเอซิส หรือบริเวณที่มีพืชหรือต้นไม้ขึ้นรอบแอ่งน้ำเล็กๆ ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทราย ซึ่งโอเอซิสนั้นถือเป็นที่พักพิงของนักเดินทาง ขบวนการค้า และเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชนใกล้เคียง โดยในปัจจุบันยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกด้วย และในวันนี้ผมและ Animal Presents จะพาทุกคนไปรู้จักกับ สิบ อันดับโอเอซิสกลางทะเลทรายที่สวยที่สุดในโลก มันจะสวยงามแค่ไหนและอยู่ในประเทศอะไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ สิบ ทีเมียโอเอซิส ประเทศไนเจอร์ ทีเมียโอเอซิส เป็นเมืองเล็กๆในทะเลทรายซาฮารา ตั้งอยู่บนเทือกเขาอาร์เธอร์ อยู่ห่างจากสนามบินเมืองอากาเดสในประเทศไนเจอร์เพียง หก กิโลเมตร เป็นโอเอซิสที่สวยงามที่สุดในประเทศไนเจอร์ มีการเรียกเก็บเงินสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมความงามของโอเอซิสแห่งนี้ สระน้ำท่ามกลางผืนทรายที่ล้อมรอบไปด้วยสวนส้มต้นปาล์มที่เขียวชอุ่ม และล่าสุดได้มีโครงการสร้างโรงเรียนในโอเอซิสแห่งนี้ อันดับที่ เก้า เชบิกาโอเอซิส ประเทศตุนิเซีย ท่ามกลางภูเขาที่แห้งแล้งในประเทศตุนิเซีย เป็นที่ซ่อนของโอเอซิสที่สวยงาม ซึ่งในอดีตเคยเป็นฐานที่มั่นและที่หลบภัยของชาวเบอร์เบอร์ โอเอซิสแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณเชิงเขาโทเซอร์โกเวเนเรส เชบิกาเป็นหนึ่งในไม่กี่โอเอซิสในเทือกเขาทางเหนือของตุนิเซีย และเป็นหนึ่งในโอเอซิสที่สวยงามที่สุดในประเทศ โดยมีหมู่บ้านที่มีชาวบ้านไม่กี่ร้อยคน อาศัยอยู่โดยรอบโอเอซิส พร้อมกับน้ำที่เป็นสีฟ้าอย่างกับน้ำทะเล ด้วยความงามของโอเอซิสแห่งนี้ จึงถูกเลือกให้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์อย่าง Star Wars Episode โฟร์ A New Hope อีกด้วย อันดับที่ แปด Crescent Moon Lake ประเทศจีน โอเอซิสที่เป็นทะเลสาบรูปจันเสี้ยว อยู่ห่าง หก กิโลเมตรทางใต้ของเมืองตุนฮวงในมณฑลกานซู ประเทศจีน ยูเยียควาน เป็นชื่อที่ใช้เรียกในสมัยราชวงศ์ฉิง วัดขนาดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีความลึกโดยเฉลี่ยของทะเลสาบประมาณ สี่ถึงห้า เมตร มีความลึกสูงสุด เจ็ดจุดห้า เมตร ต่อมาความลึกของทะเลสาบลดลงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พื้นที่มีขนาดเล็กลงเหลือเพียง หนึ่งจุดสามเจ็ด ไร่ ทะเลสาบมีความลึก หนึ่งถึงหนึ่งจุดสาม เมตร ในปีคศสองพันหก รัฐบาลท้องถิ่นได้ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลาง เพื่อเติมน้ำในทะเลสาบให้มีความลึกเหมือนเดิม และหลังจากนั้นน้ำในทะเลสาบก็มีความลึกเพิ่มขึ้นในทุกๆปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โอเอซิสแห่งนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว โดยการขี่อูฐเพื่อชมบรรยากาศโดยรอบ อันดับที่ เจ็ด ซิวะโอเอซิส ประเทศอียิปต์ ห่างจากชายแดนของประเทศลิเบียทางตะวันออก ห้าสิบ กิโลเมตร และห่างจากกรุงไคโรเมืองหลวงของประเทศอียิปต์ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีความยาว แปดสิบ กิโลเมตร และกว้าง ยี่สิบ กิโลเมตร ซิวะโอเอซิส เป็นเมืองที่มีการตั้งถิ่นฐานอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศอียิปต์ มีประชากร สองหมื่นสามพัน คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเบอร์เบอร์ ชนเผ่าที่พัฒนามาจากชนเผ่าแอฟริกาโบราณ และมีภาษาเป็นของตัวเอง หมู่บ้านสร้างแบบโบราณจากก้อนหินฉาบด้วยโคลน มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางหมู่บ้าน พร้อมทั้งต้นปาล์มที่ล้อมรอบตัวหมู่บ้าน ที่นี่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่งดงาม การเดินทางด้วยรถโฟร์วีลสู่ทะเลสาบที่กว้างใหญ่และสวยงามเปรียบเสมือนสวรรค์เล็กๆกลางทะเลทราย อันดับที่ หก ลีวาโอเอซิส สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ลีวาโอเอซิส อยู่ห่างจากเกาะอาบูดาบีไปทางตะวันตกเฉียงใต้ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ทางตอนเหนือของทะเลทรายอัลคาลี และเป็นหนึ่งในโอเอซิสที่ใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรอาหรับ ชื่อของมันหมายถึงโอเอซิสสีเขียว หรือสถานที่เงียบสงบ โอเอซิสแห่งนี้มีรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวยาวกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร มีหมู่บ้านอยู่ประมาณ ห้าสิบ หมู่บ้านมีประชากร ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนโดยประมาณ จากการสำรวจด้วยดาวเทียม เป็นสถานที่ใช้จัดงานเทศกาล ลีวาเด เฟสติวัล เทศกาลทางการเกษตร ทำให้ลีวาโอเอซิส เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรในท้องถิ่น และเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับผู้รักการแรลลี่บนทะเลทราย อันดับที่ ห้า อินเกรดีโอเอซิส ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ที่ถูกเรียกว่าเป็นสวนของอีเดน เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และธรรมชาติอันรกร้าง โอเอซิสที่สวยงามแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทะเลสาบเดดซี ในทะเลทรายจูดีน ระหว่างถ้ำมาซาดาและคุมรานในอิสราเอล เป็นสถานที่ที่ดึงดูดผู้รักธรรมชาติและศาสนา ได้รับการยกย่องว่าเป็นโอเอซิสที่สำคัญที่สุดของอิสราเอลเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นที่อาศัยของชนเผ่ายูดาห์ที่มีชื่อเสียงมากตั้งแต่สมัยอาณาจักรโซโลมอน ได้รับการประกาศให้เป็นเขตสงวนธรรมชาติในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสิบสี่ และมีแม่น้ำลำธารสองสายไหลผ่าน ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับพืชกึ่งเขตร้อนที่ขึ้นตามธรรมชาติ น้ำและพันธุ์พืชหลายชนิด ดึงดูดสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อ เข้ามาในบริเวณโอเอซิสแห่งนี้ ที่นี่มีชาวบ้านอาศัยอยู่โดยรอบประมาณ ห้าร้อย คน มีโรงเรียนเป็นศูนย์แนะแนวการศึกษาทางธรรมชาติ จัดตั้งโดยสมาคมเพื่อการคุ้มครองธรรมชาติในอิสราเอล อันดับที่สี่ วัวคาชินาโอเอซิส ระยะทางเพียง แปด กิโลเมตร ห่างจากเมืองไอคาในภาคใต้ของเปรู โอเอซิสแห่งนี้สร้างขึ้นรอบๆทะเลสาบธรรมชาติขนาดเล็ก และล้อมรอบด้วยเนินทรายมหาศาลที่สูงเป็นร้อยฟุต โอเอซิสแห่งนี้เกิดขึ้นมานานหลายร้อยปี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวท้องถิ่นที่ร่ำรวยจากเมืองใกล้เคียง และในปัจจุบันเป็นสถานที่ของนักเล่นแซนด์บอร์ด ที่เดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลก และการขับรถขึ้นเนินทรายแบบ adventure พื้นที่ของโอเอซิสแห่งนี้เต็มไปด้วยรีสอร์ทและร้านอาหารทั่วทะเลสาบ มีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย คน ซึ่งขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ อันดับที่สาม Agua Caliente Oasis เป็นโอเอซิสที่สวยงาม น่าอัศจรรย์และน่าสนใจมาก ตั้งอยู่ในเมืองทูซอน รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา โอเอซิสที่สวยงามแห่งนี้ได้กลายเป็นสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ตามรายงานของนักโบราณคดี โอเอซิสแห่งนี้เก่าแก่มาก และคาดว่ามีอายุถึง ห้าพัน ปี พื้นที่สีเขียวแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นปาล์มขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยนกและปลาจำนวนมาก และยังเป็นหนึ่งในโอเอซิสกลางทะเลทรายที่สวยที่สุดในโลก อันดับที่สอง อุทยานแห่งชาติแลงคอยมาลานฮานประเทศบราซิล มีชื่อเสียงในเรื่องชายหาดสีขาวเนียน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากเมืองเซาลูอิส เมืองหลวงของรัฐมารายาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ปัจจุบันเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมมากแห่งหนึ่งในประเทศบราซิล ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน คือเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการมาเที่ยวที่นี่ น้ำในทะเลสาบจะมีมากที่สุด นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้ตื่นตาไปกับความงดงามของทะเลสาบสีฟ้าเขียว ที่เกิดจากน้ำฝนที่สะสมในหุบเขาระหว่างเนินทราย และที่สำคัญบริเวณรอบๆทะเลสาบในอุทยาน ยังมีความโดดเด่นในเรื่องภูมิทัศน์ทางธรรมชาติที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนอย่างประหลาดใจ เนื่องจากมีการเจริญเติบโตของป่าโกงกาง ต้นปาล์ม นอกจากนี้ยังมีการใช้ฉากทะเลทรายในเขตอุทยาน ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ และอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก อันดับที่หนึ่ง วาดีบารานีคลาริสโอเอซิส อยู่ห่างจากเมืองมัสกัต เมืองหลวงของโอมานประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมง สี่สิบห้าถึงสาม ชั่วโมง เป็นที่รู้จักกันดีของภูมิภาคนี้เรื่องกระแสน้ำที่ไหลคงที่ตลอดปี สระน้ำที่มีขนาดใหญ่ได้บรรยากาศของต้นปาล์มริมน้ำและก้อนหินกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ ส่วนที่ลึกที่สุดของโอเอซิสนี้ ส่วนที่ลึกที่สุดของโอเอซิสนี้มีความลึกถึง เก้า เมตร นอกจากนี้ยังมีบริเวณโต๊ะนั่งทานอาหาร มีบริการขายอาหาร เครื่องดื่ม หรือจะนำอาหารมาปิกนิกทานเองก็ได้ โอเอซิสแห่งนี้มีถ้ำใต้น้ำสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัย ซึ่งในอดีตเป็นหนึ่งในห้องใต้ดินของสุลต่าน แต่ระยะทางค่อนข้างไกลและมีการเดินทางค่อนข้างลำบาก จึงต้องมีไกด์หรือผู้นำทางผู้มีประสบการณ์ และยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ใช้แข่งกีฬาเอ็กซ์ตรีมอีกด้วย